มือห้าครั้ง ตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ หัวเราะห้าที หัวเราะห้าที หัวเราะเป็นสระอา หัวเราะเป็นสระอี แล้วนั่งตัวตรง นั่งตัวตรงค่ะ หยิบหนังสือเรียนภาษาไทยขึ้นมาภาษาพาทีค่ะ ภาษาพาทีขึ้นมาเตรียมรอคุณครูค่ะ นักเรียนคะวันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่ก็คือเรื่องแรงพิโรธจากฟ้าดินนะคะแต่ก่อนที่จะเรียนเรื่องใหม่ให้นักเรียนอ่านในใจเนื้อเรื่องสิบห้านาทีแล้วเราจะเขียนตามคำบอกคำใหม่ในบทเรียนกันค่ะเอาให้เวลาอ่านสิบห้านาที อ่าพร้อมแล้วเราจะเขียนคำใหม่ในบทเรียนสิบคำค่ะเขียนตามคำบอกอ่าเริ่มเลยนะคะคำที่หนึ่งค่ะ เขียนคำว่าอบอ้าว อบอ้าว คำที่สอง วาตภัย วาตภัย อ่ะตอนนี้เขียนครบสิบคำแล้วนะคะต่อไปก็จะให้นักเรียนออกมาเขียนคำที่เรา อ่ะเขียนเมื่อกี้นี้บนกระดานทีละคนนะคะเริ่มจากคำที่หนึ่งอ่ะมาเลยค่ะคำที่หนึ่งลุกมา หนึ่งสองสามมาเลยลูกมาจะได้เร็วขึ้นสองสามตามมาเลย มาเขียนที่กระดานเลยค่ะ สองสาม อ่าเขียนไป เรามาเช็คคะแนนกันค่ะว่าใครถูกกี่ข้อบ้างนะคะไหนใครถูกหมด ยกมือไม่มีผิดหนึ่ง
น้องเอ้ยไม่ใช่
ผิดหนึ่งนะคะผิดสอง ไม่มีผิดสามอ่าเจอคำยากนะคะผิดสี่มีผิดห้า ผิดห้าผิดหก ผิดเจ็ด ผิดแปด ผิดเก้า มีนะคะผิดหมด อ่าไม่มีอ่ามีผิดหมดมีหนึ่งคนอ่าไม่เป็นไรชั่วโมงแรกเจอคำยากนะคะไม่เป็นไรฉะนั้นตอนนี้ให้นักเรียนแก้คำผิดบนกระดานนะคะที่ครูเฉลยให้นะคะแก้คำผิดให้เรียบร้อยแล้วเราค่อยมาอ่านคำออกเสียงพร้อมกันค่ะ
อบอ้าววาตภัยประมาทอัคคีภัยทุพพิกภัยอุทกภัยธรณีพิบัติอธิษฐานสวดมนต์เหตุการณ์
ภาษาไทยนะคะก็หมดเวลาแล้วชั่วโมงหน้าเราจะมาอ่านเนื้อเรื่องอีกครั้งแล้วก็ช่วยกันสรุปเนื้อเรื่องนะคะสำหรับวันนี้เราเรียนคำใหม่ในบทเรียนแล้วก็เขียนตามคำบอกคำที่ผิดนักเรียนก็แก้ให้เรียบร้อยแล้วอย่าลืมไปอ่านทบทวนนะคะชั่วโมงหน้าบอกความหมายของคำแล้วก็สรุปเนื้อเรื่องนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป ห้า ที่น่ารักทุกคนวันนี้วันเปิดเทอมใหม่นะคะของภาคเรียนที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะวันนี้เราเรียนวิชาอะไรคะ วิชาอะไร
ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยค่ะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องใหม่นะคะเราจะทบทวนอาขยานก่อนเรียนของที่เราเรียนภาคเรียนที่แล้วนะคะก็คือเรื่องสังทองนะคะกำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลายนะคะค่ะพร้อมหรือยังคะ
พร้อ
ถ้าพร้อมแล้ว
มค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วอาขยานหลักพร้อมกันค่ะ
เมื่อนั้นพระสังทองอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวินทุกเวลา จะใครออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านเกล้าเป็นหนังน้ำเหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนคำแล้วรำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยฟู อุ้มชูชมชิดพิสมัย พระคุณนำโลกรบไตร จะออกให้เห็นก็ก็ตัวกัน ไก่ป่า หูมากินข้าวของไทยเราอยู่เช้าฉัน คุยเขี่ยเรียรายทางดินดาน พระมารดามาเห็นจะรำไร
เราจะมาทบทวนอักษรย่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราเรียนไปแล้วนะในช่วง ยุคที่เราปิดเทอมเมื่อกี้นี้นะคะตอนนี้เราก็จะมาทบทวนอีกครั้งก่อนที่จะขึ้นเรื่องใหม่นะคะดูความหมายค่ะอักษรย่อคือพร้อมกัน
อักษรย่อคืออักษรที่ใช้แทนคำเต็ม ซึ่งมักจะเป็นคำหรือศัพท์เฉพาะที่ยาวเพื่อการสื่อสารที่รวดเร็วและกระชับ อาจใช้ทั้งในการพูดและการเขียน ทั้งนี้ควรใช้ในกลุ่มผู้รับสารที่เข้าใจอักษรย่อนั้น เมื่อใช้อักษรย่อแทนคำเต็มให้เขียนกำกับด้วยเครื่องหมายมหัพภาค การอ่านอักษรย่อต้องอ่านคำเต็มทุกครั้ง
ตัวตรงค่ะอักษรย่อก็คืออักษรที่ใช้แทนคำเต็มนะคะซึ่งมักเป็นคำศัพท์หรือว่าคำศัพท์เฉพาะที่ยาวนะคะทีนี้เมื่อเราต้องการเขียนให้มันสั้นกระชับเราก็เอาจุดมาใส่นะคะเวลาอ่านจะต้องอ่านเป็นคำเต็มทุกครั้งนะคะ นักเรียนชั้นป หก ทุกคนวันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะคะของภาคเรียนที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะก่อนที่เราจะเรียนขึ้นเรื่องใหม่นะคะเราจะมาทบทวนชนิดของคำไทยกันก่อนนะคะโดยจะเริ่มจากคำนามนะคะเดี๋ยวก่อนเรียนจะให้นักเรียนท่องอาขยานชนิดคำไทยก่อนค่ะ
ไทยมีเจ็ดคำที่ต้องจำไว้ให้ดี คำนามคือคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของ เช่นบ้านหนูหมูหมาไฟปากกาปลาเงินทองภูเขาห้วยลำคลองเมืองระนองนายทองคำหน้าที่ของนามนะเป็นประธานและเป็นคำเล่าเล่าพอให้จำส่วนอัเทียเล่าเรียนไปคำสองสรรพนามแทนคำนามจำใส่ใจ เช่นเราถามกริยาบอกอาการทางสรรพนามเช่นลือนอนนั่งถามยิ้มวิ่งพูดยิ้มร้องไห้วิเศษคือคำที่ให้มีเนื้อความแปลกไปประกอบนามวิเศษไสสรรพนามและกริยา เช่นเพื่อดีเลวแป้งเขียวดำแดงหอมหวานช้าเหม็นฉุนเปรี้ยวเค็มจ๋าเหนืออุใดไหนดีแน่บุพบทนำหน้านามสรรพนามตัวอย่างแก่ดูก่อนในยามแต่แห่งของด้วยคุณบริการสรรพนามเชื่อมถ้อยคำคำต่อคำความต่อความเชื่อประโยคให้งดงามเช สังเคราะห์และเช่นว่า อุทานการออกเสียงผิดสำเนียงธรรมดาแสดงอารมณ์นามความรู้สึกผู้อุทาน เช่นแหมคิดหึงหาเมื่อยให้ห้าสะบงสะพานแค่นี้ขอจบการเล่าให้อ่านจำไว้เอ่ย
ค่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มเรียนตั้งแต่คำแรกก็คือคำอะไรคะ คำ คำนามค่ะ นักเรียนบอกความหมายของคำนามค่ะ คำนามคือ
คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่อาคารสภาพทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตทั้งรูปธรรมและนาม
ค่ะ
Oh no!